สถานการณ์แบบนี้นะคะก็ต้องเรียกว่าเป็นใครเนี่ยก็เดือดร้อนกันไปทั่วหน้าเลยค่ะ ล่าสุดนะคะ หนุ่มโน้ตอุดมเนี่ยก็เดือดร้อนเช่นกันได้ออกมาเลื่อนการแสดงเดี่ยว สิบสาม หลังจากที่เจอโควิดระบาดระลอกใหม่ค่ะ ก็เรียกได้ว่าโดนพิษโควิดกันเต็มๆเลยนะคะสำหรับหนุ่มโน้ตอุดมแต้พานิชค่ะ ที่เป็นเจ้าของการแสดงเดี่ยวนั่นเองค่ะ ล่าสุดเนี่ยก็ต้องประกาศผ่านทาง Facebook นะคะว่าจะเลื่อนการแสดง Singer Proudly Present เดี่ยวเธอทีนะคะ โดยได้มีการระบุว่าจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยเนี่ยทำให้ Singer Proudly Presents เดี่ยวเธอทีนะคะจำเป็นต้องเลื่อนการแสดงออกไปก่อนค่ะ เป็นวันที่ สิบสามถึงยี่สิบสอง สิงหาคม ที่ชั้น ห้า Royal Paragon Hall นะคะ ซึ่งรอบการแสดงของผู้ชมเนี่ยก็จะปรับไปตามลำดับรอบการแสดงนั่นเองค่ะ อย่างเช่นรอบแรกวันศุกร์ที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ก็จะเปลี่ยนเป็นรอบแสดงวันศุกร์ที่ สิบสาม สิงหาคมค่ะ โดยที่เลขที่นั่งเนี่ยก็จะยังคงเป็นเลขที่นั่งเดิมนั่นเองค่ะ แล้วก็สำหรับผู้ชมที่ซื้อบัตรการแสดงไว้แล้วนะคะ จะสามารถรับบัตรพลาสติกได้ในวันที่ หนึ่งถึงสามสิบ มิถุนายน ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ห้าสิบ สาขาทั่วประเทศ แล้วก็สำหรับคนที่เลือกการรับบัตรแบบจัดส่งตามที่อยู่เนี่ย บัตรก็จะเริ่มจัดส่งให้ในวันที่ หนึ่ง มิถุนายนค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะเปลี่ยนแปลงที่อยู่ในการจัดส่งบัตรนะคะ ก็สามารถติดต่อทาง call center ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย หรือว่าจะส่งอีเมลไปที่ ซี เอส ซี อาร์ ทีม แอท เคาน์เตอร์เซอร์วิส ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ก็ได้นะคะ ซึ่งจะต้องส่งไปหรือว่าโทรไปนะคะ ภายในวันที่ สามสิบ เมษายนเท่านั้นค่ะ แล้วก็สามารถรับบัตรได้ด้วยตนเองในวันที่มีรอบการแสดงของท่านนะคะ ที่หน้างานตั้งแต่เวลา สี่โมงเป็นต้นไปเลย แล้วก็สำหรับใครที่มีคำถามหรือว่าสงสัยอยากที่จะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ย ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บ all ticket dot com นะคะ แล้วก็ slash event slash thai stand up comedy หรือว่าจะติดต่อทาง call center ศูนย์ สอง แปด สอง หก เจ็ด เจ็ด แปด แปด ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มโน้ตอุดมด้วยนะคะ ในการทำการแสดงที่อาจจะต้องมีการเลื่อนออกไปค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ทุกคนในช่วงนี้เนี่ย ช่วงการระบาดของระลอกใหม่ของโควิด สิบเก้า เนี่ย ก็อย่าลืมป้องกันตัวเองกันด้วยค่ะ อย่าลืมล้างมือกินร้อนช้อนกลางนะคะ แล้วก็ใส่แมสในทุกครั้งที่ออกจากบ้านด้วยค่ะ
ถ้าคุณไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของเรา อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ